ไอ้ที่แม่ญี่ปุ่นเขาทำกับเราแบบนี้เพราะว่าเราทำเขาไงเริ่มโทรไปหาแม่ญี่ปุ่นขอโทษผมก็กลับไปขอโทษพ่อด้วยนะจนวันนี้ทุกวันนี้ผมก็ยังคุยกับพ่ออยู่เลย และจู่ๆมีวันหนึ่งแม่ก็โทรมา เริ่มหาเงินเริ่มมีเช็คไงเมื่อก่อนเราไม่เคยได้รับเงินสดอยู่แล้วเราได้เป็นเช็ค ก็เอาไปให้แม่ มีแบบ 20,000 30,000 อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เห็นว่าเราแบบทำงานมาเราไม่เคยใช้เงินเลยเราให้เงินแม่หมดแล้วเดี๋ยวมีรถตู้มารับเขาก็รู้สึกสบายใจว่าเราไม่ได้แบบไปเสเพลแล้วก็เรียนหนังสือก็เริ่มเกรดดีขึ้นคนจำเราได้อะเวลาเราขึ้นรถตู้อะไรเงี้ยเฮ้ยแล้วก็จะมีซุบซิบอยู่ในรถตู้ว่า เฮ้ยนี่ดารานั่งรถตู้ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยคือตอนนั้นเรารู้สึกแบบเราภูมิฐานขึ้นอะไรเงี้ย จากเมื่อก่อนแม่ให้120เรามีแบบ500 บาทอยู่ในกระเป๋าอะไรเงี้ย ดี้รักวงการนี้ดี้ยังไม่สุดกับชีวิตอะไรเงี้ยก็ยังบอกแม่ความทะเยอทะยานผมว่าอยากเป็นนักร้องอีกอยากร้องเพลงอยากทำอัลบั้มเองก็รู้สึกว่า เราทำต่อได้ถ้าเราขยันกว่านี้อะไรเงี้ยเห็นแอนดี้เป็นแบบนี้เป็นคนที่ entertain สนุกสนาน energetic นู่นนี่ friendly กับทุกคนเนี่ยแต่เวลาผมอยู่คนเดียวผมอยู่มุมคนเดียวจริงๆนะผมไม่ค่อยยุ่งกับใครเลย จะเรียกว่าติดเหรอ ก็ได้นะ จะเรียกว่าหยิ่งบางคนอาจจะมองว่าหยิ่งนะเพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบยุ่งกับใครในหูผมนี่จะมีแต่หูฟัง ไม่ค่อยอะไรกับใครอะไรเงี้ย ใช่ก็คือแขนซ้ายนี่แหละก็คือรถคว่ำผมไปซื้อรถจากอเมริกามาคล้ายๆเป็นรถกอล์ฟนี่แหละแต่ว่า มันเป็นรถที่มันมีเครื่องยนต์มาด้วยเป็นโครงเหล็กแหละนะฮะ ก็ไปล้มมาอยู่แถวบ้านอพาร์ตเมนต์มันมีกระบะ เก็บของเก่าแล้วเขาไม่ได้เปิดไฟท้ายเป็นกระบะเก่าๆอ่ะแล้วเขาขับเข้ามาแล้วมันเป็นทางโค้งพอดี คือถ้าผมไม่เบรกหรือหักหลบเนี่ย ชน ตายแน่นอน ตายแน่นอนเพราะเราก็ขับมาเร็ว เดี๋ยวภาพไหมคราวนี้พอมันล้มเสร็จปุ๊บเนี่ยรถที่ความที่มันเป็นโครงเหล็กเลยอ่ะคือมันไม่มีหลังคาไง ผมก็พยายามหาที่ยึดเกาะเพราะผมไม่ได้ใส่ seat belt ตัวมันจะหลุดออกมาผมก็เลยจับไอ้ตัวโครงแล้วมันก็ไหลลงมาแล้วทับ และไอ้ตัวรถมันทับแขนแล้วก็ลากไปด้วย แล้วก็มือก็คูดไปกับถนน เอ็นหายไป5 เส้นเกือบโดนตัดมือข้างนี้ เอาจริงตอนนั้นผมไม่รู้เลยผมมีแฟนคลับเพราะตั้งแต่ดราก้อนไฟจบไปเนี่ยผมก็ไม่รู้ผมมีแฟนคลับหรือเปล่าไม่มีงานอยู่ประมาณ8 เดือน เพราะว่าต้องฟื้นฟูตัวเองด้วยต้องกายภาพด้วยเพราะตอนนั้นผมขยับได้แค่นี้ ตอนนี้นิ้วก็ยังเนี่ยดูสินี่ล่าสุดไปต่อยมวยมาไปเอ็กซ์ไซส์เหมือนกับลงนวมมาก็เนี่ยดูนิ้วบวมไม่หายเลย คือข้างนี้เหมือนกับ ผมให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก 40% เอง แค่ว่าแขนมันไม่รีบเพราะว่าผมออกกำลังกายเยอะมาก คือไอ้ช่วงระหว่างตอนที่ผมผ่าตัดเนี่ยผมผ่าไป6รอบกายภาพเองจนเนี่ยมันฟื้นฟูกลับมาแล้วก็ จน กลับมาฟิตเนสได้กลายเป็นว่าแขนข้างนี้ใหญ่กว่าข้างนี้แล้ว <laughs> ก็กลับมาได้ดีกว่านะกลับมาได้ภายในระยะเวลาเกือบ7 เดือนเราก็ไม่มีงานเลย 7-8 เดือนก็เครียดตอนนั้นเครียดมาก ถึงขั้นจะฆ่าตัวตายไหมไม่ได้ขนาดนั้นเป็นคนไม่เคยคิดที่ฆ่าตัวตายแต่รู้สึกโกรธแล้วโกรธตัวเองมากว่าทำไมกูถึงโง่เง่าเต่าตุนทำไมถึงพลาดแบบนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง จุดตรงนั้นแหละที่ทำให้ผม เริ่มสะท้อน ความเป็นตัวตนของตัวเองออกมา มันทำให้ผมแบบ เหมือนดอมิโนอะพี่ ตุ๊ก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 กลับไปตอนอายุตอนที่อยู่อเมริกาเลย ว่าอ๋อนี่กูเป็นคนนิสัยแบบนี้นี่ว่าพอมันอยู่ตัวคนเดียวได้อะพอมันอยู่ตัวคนเดียวได้อะมันทำให้เรามีสติขึ้นมาว่าเฮ้ย ไอ้ที่เราเป็นแบบนี้ไอ้ที่เราเกือบเสียแขนเกือบเสียชีวิตเนี่ยเพราะด้วยความเป็นตัวของเรานี่ไงคือตอนนั้นเราโทษตัวเองไปหมดเลยมันก็เลยทำให้ผม คิดถึงแม่ญี่ปุ่น คิดถึงครอบครัวที่นู่นว่าอ๋อ เพราะกูนี่เองนี่หว่าจริงๆนะที่กูทำให้ครอบครัวแตกจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนเป็นการเบลมตัวเองซะมากกว่าเนาะว่าที่เราเป็นแบบนี้ที่เราแย่ไม่มีงานเกือบเนี้ยเพราะ เราเป็นแบบนี้แต่มันทำให้เราฉุกคิดได้ว่าเฮ้ยจริงๆว่ะ ไอ้ที่แม่ญี่ปุ่นเขาทำกับเราแบบนี้เพราะว่าเราทำเขาไง เรา ไปขอเขาอาศัยอยู่ที่บ้านแล้วเราไปทำบ้านเขาแตกไปดึงเอาครอบครัวเขาออกมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เราฉุกคิดได้พอแขนเริ่มได้เริ่มมีงานกลับมาคราวนี้ก็เลยจะเริ่มโทรไปหาแม่ญี่ปุ่น ขอโทษพอวันนั้นผมโทรกลับไปแล้วผมก็บอกเขาบอกว่าผมขอโทษขอโทษจากใจเลยที่แบบในวันนั้นน่ะผมทำให้แบบครอบครัว ของหม่ามีผมเรียกเขาหม่ามีเนาะ หม่ามีแบบ broken อะไรเงี้ยให้มันแตกพอดีอะไรเงี้ยบอกเขาไม่โกรธไม่เป็นไร อยู่ก็มีชีวิตของยูไปเนาะเขาก็พยายามที่จะพยุงครอบครัวนี้ให้อยู่ให้ยาวนานที่สุดเพื่อลูก2คนก็คือน้องชายผมกับน้องสาวผมก็บอกว่าถ้าผมมีอะไรช่วยได้ผมจะช่วยนะถ้าแม่ขัดสนมีอะไรอ่ะเพราะตอนนี้ผมก็หาเงินได้แล้วอะไรเงี้ยก็บอกเดี๋ยวผมจะส่งเงินไปให้ เขาก็ร้องไห้ผมก็มีความตั้งใจว่าวันหนึ่งกูต้องทดแทนบุญคุณนี้ให้ได้ พอเราเห็นรูปพี่ชายเรากับแม่แบบเราอิจฉานะและจู่ๆมีวันหนึ่งแม่เขาโทรมาแม่เขาร้องไห้เขาบอกว่า I finally can hear your voice เขาบอกว่าเขาดีใจมากสุดในที่สุดฉันก็ได้ยินเสียงคุณอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าโอมะเย่อันเดียร้องไห้เลยทีคราวนี้เราก็รู้สึกดีใจที่แบบแม่กำลังจะกลับมาในชีวิตแม่เกาหลีเนี่ยเล่าให้ผมฟังตอนที่ผมไปอยู่อเมริกาตอนเด็กๆเนี่ยแม่เนี่ยอยู่ LA เขาอะรู้ว่าผมอะไปอยู่บ้านพ่อและเขาอะอยากเอาผมอะไปอยู่กับเขาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วแต่เขาบอกเขาไม่อยากทะเลาะกับพ่อคือผมพร้อม welcome her into my life มาก ผมพร้อมที่จะ welcome แม่กลับมาในชีวิตอยู่เสมอเลย โอ้ร้องไห้ครับร้องไห้คือแม่สวยมากแม่เกาหลีผมสวยจริงๆครับ จมูกนี่แบบโด่งมากแต่นี่จมูกนี่ได้พ่อมาเต็มๆเลยเนี่ย <laughs> จมูกบานสิงโตเลยก็บอกแม่เกาหลีว่าให้มาอยู่ที่นี่ด้วยกันเขาบอกเขาไม่เอาเขาไม่อยู่แม่รู้ป่าวว่าผมเป็นดาราภูมิใจอยากจะ show off ว่าแม่นี่ แม่ไม่ได้เลี้ยงผมนะแต่ผมเป็นดาราได้แล้วนะเขาบอกว่า you รู้ไหม ว่า you อ่ะชื่อแอนดี้เพราะอะไรที่บอกทำไมแม่อยากรู้ไม่มีใครเคยบอกตอนที่ you อยู่ในท้อง I อ่ะ I ชอบฟังศิลปินที่ชื่อว่าแอนดี้วิลเลียมส์ก็เลยตั้งชื่อว่าแอนดี้และฉันนะก็รู้ด้วยเพราะฉันมีเพื่อนอยู่สุขุมวิทและเพื่อนฉันก็เล่าเรื่องเธอให้ฉันฟังตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงนะผมบอกตรงผมทดแทน ผมถามว่าผมทดแทนทุกสิ่งอย่างที่แม่เคยเลี้ยงผมมา มันคงไม่มีวันหมดหรอกเนาะแต่สุดท้ายผมอยู่กับแกจนวินาทีสุดท้าย คุณแม่ป่วยหลายโรคมากคุณแม่เป็นทุกโรคที่มี เบาหวานความดัน ไตวายหัวใจโต เส้นเลือดในสมองตีบ จะบอกว่าวินาทีสุดท้ายตอนที่แกจากไปจากโลกนี้คือไม่ใช่เพราะว่าแกไป สิ้นลมอยู่ในเครื่องฟอกไต แต่ว่าก่อนที่แกจะไปล้มป่วยและเป็นเจ้าหญิงนิทราเนี่ย ก่อนที่จะไปเสียชีวิตเนี่ยบนในเครื่องฟอกไตนี่คือ1อาทิตย์พอดีเลย แต่วันที่แม่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยผมอะไปนั่งคุยกับแม่ที่หน้าโลงศพ2 วันเต็มๆเลย ช่วงระหว่างแรกๆวันแรกเลยของการที่แม่ไปอยู่ในโลงศพอะผมไปนั่งเคาะโลงทุกวันเลย แล้วก็ ร้องไห้เพราะว่าทุกเช้าผมต้องเป็นคนไปจุดธูปเนาะแล้วเอาข้าวไปวางไว้ให้แม่ ที่ศาลา วัดอะ แล้วก็นั่งร้องไห้อยู่กับแม่อยู่2 วันเต็มๆเลยร้องไห้แบบอยู่ประมาณ3 ชั่วโมง บอกแม่ทำไมต้องไปแม่ไม่ทำไมทิ้งดี้อะไรอย่างเงี้ยดี้แบบรอคอยแม่ทุกวันวันที่แม่ไปทำไมแม่ไม่มาหาอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยกับแม่ไป เชื่อหรือไม่ว่าทุกครั้งที่เวลาผมไปเฝ้าแม่เนี่ยกลับมาเนี่ยแม่มาหาตลอดเลย กลิ่นธูปมาเนี่ยห้องเนี้ยห้องนอนนี้เลยข้างหลังเนี่ยได้กลิ่นธูปแล้วก็มีเสียงน็อกประตูตลอดเลย ตอนตี 2ตี 3ผมตื่นมาผมก็จะร้องไห้เลย ที่ผมบอกว่าตอนที่ผมรถคว่ำ และทุกอย่างมัน flashback กลับไปแล้วผมกลับไปขอโทษแม่ญี่ปุ่นผมก็กลับไปขอโทษพ่อด้วยนะ คือเหมือนกับว่ามันพออยู่กับตัวเองได้อะมันปลดล็อกอะไรบางอย่างที่ว่าเรายอมรับตัวเองแล้วว่า กูทำให้ครอบครัวแม่พ่อพังจริงว่ะก็เลยกลับไปขอโทษพ่อแล้วตอนนั้นพ่อเป็นมะเร็งพอดี ลูคีเมียเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกแบบ ขอโทษพ่อแล้วก็ มันมีช่วงที่พ่อกลับมาเที่ยวเมืองไทยผมก็ดูแลพ่อ ช่วยเหลือพ่อนู่นนี่อะไรเงี้ยจนวันนี้ทุกวันนี้ผมก็ยังคุยกับพ่ออยู่เลย
เขาเห็นหลานแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
เขายังไม่เคยเจอหลานเขาเจอแต่ในโทรศัพท์เขาบอกว่าโอ้โหหน้าเหมือนกูเลย คือผมว่าหน้าเหมือนพ่อทุกระเบียบนิ้วเลย ไอองเดก็หน้าเหมือนเขาแต่องเดจะไปทางเกาหลีมากกว่า องเดเนี่ยถือว่าเป็นลูกที่ ได้ดั่งใจผมมากเลยนะ จริงๆหน้าตาก็ขายดีด้วย ขายแม่เขาด้วยแม่อ้วนด้วย คือรู้สึกดีใจที่แบบองเดอยู่ดีก็มาอะไรเงี้ยคือผมไม่สนว่าใครจะบอกว่าเลี้ยงลูกแบบเป็นโอ้โหให้ทุกอย่างเลยแบบ spoil ลูกหรือเปล่าผมไม่ได้สนเลยผมให้เขา เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อให้เขา ทุกวันนี้พูดตามตรงเลยผมเป็น TikToker ผมเป็นดีเจ เปิดเพลงคล้ายๆเป็นสถานีวิทยุบน TikTok เดือนนี้เข้าเดือนที่ 6 แล้ว ก็ถือว่าได้เป็นไลฟ์มือโปรแล้ว ทาง TikTok Thailand เขาให้ตำแหน่งนี้มาเรียบร้อยก็ถือว่ารวดเร็วมาก แล้วก็มีผู้ใหญ่มีแฟนคลับอันนี้ผมใช้คำว่าแฟนคลับเลยนะเพราะผมเคยร้องไห้หน้าไลฟ์สดขอโทษแฟนคลับ Dragon Five ด้วยนะ ใช่เพราะว่าวันนั้นผมไม่ได้ take care เขาเลยอะ รู้สึกวันนี้ดีใจแล้วก็มีความสุขได้เจอความเป็นตัวเองนี่มันคือบ้านของเรามันคือสถานีของเรามันคือความรัก ก็คือวันนี้ผมไม่ได้ร้องเพลงแล้วแต่ผมเปิดเพลงให้คนฟังได้มีความสุขได้มาปรับความเครียดให้ทุกคนได้ enjoy กับผมไปเรื่อยๆการฟังเพลงอะไรเงี้ย ถึงแม้ผมไม่ได้อยู่บนหน้าจอทีวีผมไม่ได้อยู่บนหน้าปัดวิทยุแล้วเนี่ยแต่ผมยังอยู่นะ และผมรู้สึกว่าผมดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ ดี้อยากขอบคุณนะครับดี้อยากขอบคุณแกรมมี่ดี้อยากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ เคยให้โอกาสผมมาตลอด ขอบคุณแกรมมี่ที่สร้างแอนดี้เป็นแอนดี้ Dragon 5 วันนี้ผมรู้สึก ถ้าไม่มี ผู้ใหญ่เหล่านี้จะไม่มีแอนดี้เลย วันนี้แอนดี้ยืนหยัดด้วยตัวของดี้เอง และดี้ รู้แล้วแหละว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตผมที่มันมีขึ้นขึ้นลงลงหรือว่าไม่มีงานจ้างเลยเพราะอะไร วันนี้ผมมาเริ่ม restart reset ตัวเอง ด้วยตัวของดี้เอง ดี้อยากมีโอกาสสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมมาตรงนี้เพื่อต้องการกลับมาอยู่ในวงการบันเทิง อย่างน้อยให้ผมมีงานพิธีกรเพื่อหล่อเลี้ยงครอบครัว ผมสู้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากเจอหรืออยากติดต่องานอะไรกับผมเนี่ยก็เข้ามาดูใน TikTok ได้เลย ทุกวันครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลยตั้งแต่ตี 4เป็นต้นไป และที่ขาดไม่ได้คือต้องขอบคุณแฟนคลับตั้งแต่สมัย Dragon Five ด้วยขอบคุณน้องลุง น้องลุงน่าจะรู้ดีตอนนี้ ลุงก็โตไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าฟังเราอยู่หรือเปล่านะ แล้วก็ขอบคุณน้องแนนขอบคุณคนอื่นๆด้วยที่เคยเป็นแฟนคลับที่ไม่เคยทอดทิ้งผมเลยตั้งแต่สมัย Dragon Five นะครับ แล้ววันนี้ผมก็มีสมาชิกครอบครัวเพิ่มขึ้น จาก TikTok ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่รัก ในสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ก็คือการเป็นดีเจและเปิดเพลงให้กับทุกๆคนทุกคน happy กันหมดเลยผมมีความสุขมากแต่ที่สัญญาว่าที่เปิดเพลงในสไตล์ที่เราฟังกันเนี่ยทุกๆวันเนี่ยให้เพราะที่สุดและให้ทุกคนมีความสุขมากๆขอบคุณมากครับ